Altis หนึ่งจุดหก G ปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้ผ่อนเพียง หกพัน บาทเท่านั้นนะครับสำหรับลูกค้าที่มีประวัติการผ่อนดี รับโปรโมชั่นพิเศษนะครับ ออกรถศูนย์บาท
รถอยู่อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษทางร้านมีบริการทำสัญญาและส่งมอบรถให้ทั่วประเทศครับ
รับประกันโครงสร้างไม่มีอุบัติเหตุ ยินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวน มีค่าเสียเวลาให้ หนึ่งแสน บาทครับ ภายในเบาะหนังสภาพพร้อมใช้งานอุปกรณ์ไฟฟ้าทุกอย่างใช้งานได้ตามปกติ แอร์เย็นฉ่ำ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับถุงลมนิรภัยไม่เคยถูกใช้งานนะครับ คันนี้มีปุ่มเร่งเสียงลดเสียงและปรับจูนคลื่นนะครับ และมีปุ่มปรับโหมดตรงนี้นะครับ เครื่องยนต์ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แรงม้า สมบูรณ์พร้อมใช้งาน ทางร้านมีบริการทำสัญญาและส่งมอบรถให้ทั่วประเทศครับ สนใจทักสอบถามรายละเอียดได้เลยนะครับ รถที่ร้านยังมีให้เลือกอีกหลายคัน ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ